สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่อง กระจกนะครับ กระจกไฟฟ้า Honda City 03 นะฮะ ขึ้นลงไม่สะดวกนะครับ นะครับ ไม่ขึ้นนะ ก็สาเหตุ หลายอย่างนะครับ หลายคนอาจจะเจอไม่ตรงกันนะ แต่สำหรับรถผมก็นะ เรารื้อมาแล้วนะครับ เราก็ ตรวจพบว่า ด้านในนะ อาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะรื้อออกมา รางนะครับรางตรงเนี้ย รางร่องกระจกเนี่ย มันสกปรก นะครับ สกปรกด้านในเดี๋ยวจะทำการรื้อมันออกมา เพื่อทำความสะอาดนะ ก็เดี๋ยวจะให้ เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันสกปรกขนาดไหน นะวิธีแก้หลายๆคนก็เอาสเปรย์ซิลิโคนมาทำความสะอาดนะครับ แต่ มันก็ยังไม่ใช่ปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา ทำการรื้อแล้วก็ทำความสะอาดให้ดูนะครับ ครับผมจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับเนี่ย ก็จะเห็นนะครับได้ เห็นถึงความสกปรกของมันนะฮะเนี่ย พวก ฝุ่นพวกอะไรมันเข้าไปจับในร่องยางนะครับ ทำให้กระจกเราฝืดนะฮะ การใช้ซิลิโคน ยี่ห้อหนึ่งนะสีฟ้าฟ้าแดงๆนะฮะขาวๆฟ้าๆแดงๆฉีดเข้าไปมันก็ ช่วยให้หล่อลื่นนะครับแต่คราบสกปรกตรงนี้มันจะยังอยู่นะฮะ ก็วันนี้ก็จะต้องมาทำความสะอาดนะครับร่องยางทั้งหมดนะ เพื่อที่การทำงานของมอเตอร์ กระจกของเรามันจะได้สะดวกขึ้นนะครับ โอเคครับ ครับผมหลังจากที่เรา ทำความสะอาด รางกระจกร่องกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูผลงานนะฮะ ก็อันนี้ จังหวะลงมันง่ายนะครับมันก็โอเคนะปกติ นะส่วนจังหวะขึ้น นะครับ นะก็ขึ้นได้ปกติ นะครับ โอเคเนาะถ้า ใครยัง มีปัญหา คล้ายๆผมแบบนี้นะครับก็ สามารถเข้ามาเขียนในคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ก็จะให้คำปรึกษานะครับ นั้นขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ